เอ้ยมื้อนี้วันหยุด ออกมาเบิ่งไร่เบิ่งนามาเบิ่งเขาเจ้าไถไร่ไถนาให้ มากับผัว ไถนากำลังสิแล้วกำลังสิหว่าน ผัวไปไสน้อ อืมทรงสีหนาวหนาวทรงสิเป็นไข้แท้น้อ กินยาว่าหั่นอืมนอนจักคราวกันนะ เออนอนกันนอนกันหนาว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 
แก้วไปไสวะ ว่าสิไปขอเงินมันมาแก้กับหมู่ได้ไหม ตาอ้วนก็นัดเด้มื้อนี้ จานล่างก็นัดมื้อนี้ เฮ้ยไปไสวะ เอ้า มันนอนอยู่หั่นเด้อนั่น สงสัยมันหลับอืมเข้าทางกูละมึงเจอ หลับมึงอืมอืม งานมันตื่นกับกูงานมันตื่นกับกูดิมึงอยู่
นี่เฮ็ดหยัง
ผมบีบขาครับ
ไม่บีบขาหยังแค่นี้
ผมเห็นจมปวดขาผมเลยบีบขา
โอ้ มาบีบยังค่อยรับนี่
ครับ ผมบีบขาให้
อืมแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ผมไปก่อนเด้อ ไปก่อน ก่อนครับไปก่อน
รักมากินข้าวมามาเร็วเร็วเร็ว มาทีแรกมามา เอามาเอามา
ได้หยังกิน
จำเจียวนี่ล่ะมื้อนี้ บอกเจ้าไปหาปลามันบ่หมาน
อ้ายก็ได้กินข้าวบรรยากาศดีแต่ว่าไหม
แม่น มาจำเท่าจำจำ เอาอย่าจำแห้งหลายมันสิความ
มาหัวของห้าง
จำค่อยๆแหม
หิวเขาว
นั่นนั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ย นอนกันคำเนาะ โอ้ยเมียดิ
อืม อืม อืม
ผู้ใดมาเอิ้นกูวะ มึงเป็นไผ
กูเป็นผีแม่ไม้
ผีแม่ไม้
แม่น
มึงมาหยัง
กูมาหลอกมึง
มึงมาหลอกกู
แม่น
แม่นมึงว่าที่ฆ่าผู้ชายในหมู่บ้านกูนี่ที่ผู้ชายผู้ในหมู่บ้านกูตายได้หลายย้อนมึงกันบ่
แม่น แม่นแม่นกูนี่ล่ะ มึงอะไรต่อไป
มึงจะมาฆ่ากูติ
แม่น
อย่า อย่ามาเถอะ กูไม่ได้อย่างมึงมึงก็ยังสิมาฆ่ากู
มึงบ่ได้เฮ็ดกะสร้างผู้ชายมันเฮ็ดกู สิฆ่ามึง
อย่า
กูสิฆ่ามึง
อย่า
กูสิฆ่ามึงกูสิฆ่ามึง
อ้ายอย่า มึงบีบคอกู
เดี๋ยว กูเป็นผีได้นี่
อืม
ผมก็อยากจะงอนนะติ
บอกกูอดอยากปากแห้งมาโดนแล้ว
บักนี่บักบ้ากาม ผีมันกับว่าไป ไปแล้ว
เดี๋ยวจะพาไป อืมเฮ้ย นานที่มีผีผู้หญิงมาหลอก อืม